แบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงเอวยางยืด การสร้างแพทเทิร์นกางเกงเอวยางยืดจะแตกต่างจากกางเกงใส่พอดีตัว คือการบวกหลวมของสัดส่วนในส่วนของสะโพก เทคนิคดีๆ บอกละเอียดทุกขั้นตอนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์น คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงนะคะ เอวยางยืด ไว้สำหรับใส่เล่นนะคะ ใส่ลำลองเป็นเกงขา5ส่วน ปลายขาเล็กๆนะคะ แบบตามหน้าปกเลย เอวใส่ยางยืดนะคะ หน้าหลังไม่มีซิปนะ เป็นใส่ยางยืดสวม ตัวนี้นะคะ บวกหลวมที่2นิ้วนะคะ บวกก่อนแล้วค่อยหารนะ เป็นกางเกงใส่ทรงสบาย เพื่อนๆ ท่านไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนอ้วนหรือว่ามีหน้าท้องนะคะ เพื่อนๆไปดูที่ EP 233 นะคะวิธียื่นเป้าหน้าเป้าหลังการคำนวณเป้านะคะ ไปสร้างสูตรของคนอ้วนเลย แล้วค่อยมาดัดแปลงทำขากางเกงแบบที่ก็จะพาทำเลยนะ แต่ตัวนี้ก็จะทำเป็นไซส์ปกตินะคะเป็นไซส์ปกติ เป็นกางเกงขาประมาณ5ส่วนขาเล็กๆอะนะ เราวัดสัดส่วนของเรามาเลยนะคะตัวนี้วัดเป้าใต้ขอบนะคะ วัดมาเลยเป้าใต้ขอบนะ แล้ววัดสะโพกมาบวกหลวมที่2นิ้ว อันนี้ก็คือหลวมแล้วนะคะ บวกหลวมก่อน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากใส่แบบว่าตัวใหญ่หน่อยก็บวกไป3นิ้ว4นิ้วก็ได้ แต่ถ้า3-4นิ้วก็ว่ามันเยอะไป2นิ้วเนี่ยกำลังดีเนาะ รอบปลายขาเรากำหนดรอบปลายขามาเลยว่าเราต้องการกว้างเท่าไหร่ ลูกค้าเจ้านี้วัดรอบปลายขามาให้15นิ้วนะคะ ปลายขาจะเล็กนิดหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สร้างกางเกง วัดจาก ตัวนี้จะตัดต่อขอบนะคะใส่ยางยืดนะจะไม่ต่อขอบยื่นในตัว จะไม่ต่อขอบยื่นในกระดาษในผ้าชิ้นเดียว เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าเปลืองผ้าลูกค้าบอกว่าอยากให้แบบต่อขอบต่างหากเลยวัดเบ้าใต้ขอบมานะคะตรงนี้ก็เลยวัดเบ้าใต้ขอบมา วัดลงมาจากเส้น กระดาษดินข้างบนนะคะ2นิ้วครึ่งนะคะขีดลงมา2นิ้วครึ่ง ขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอว เพื่อนๆสังเกตกระดาษตรงนี้ไหมคะกระดาษก้อยเขาจะแหว่งตรงช่วงด้านล่างนะคะตรงเพื่อนๆต้องไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆวัดกระดาษสมมติว่ากระดาษเรามันเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมกระดาษแผ่นนี้ก้อยมันบิดนะมันแหว่งก็ขอโทษที อันนี้เป็นกระดาษเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมของเพื่อนๆเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะเราวัดลงมาจากริมกระดาษของเรา2นิ้วครึ่งขีดเส้นเป็นเส้นเอวนะคะขีดเส้นเป็นเส้นเอวแล้วเราวัดจากริมกระดาษหน้าตัวเราที่เป็นเส้นตรงของเพื่อนๆก็ต้องเป็นเส้นตรงอยู่แล้วถูกต้องไหมคะของก้อยมันแบ่งตรงนี้ก็จะวัดเข้าไปจากกระดาษหน้าตัวเรา วัดเข้าไป5นิ้วนะคะแล้วขีดเส้น เหมือนเดิมที่ก้อยพาสร้างแพทเทิร์นกางเกงนะคะทำเหมือนเดิมขีดเหมือนเดิมขีดลงไปถึง ด้านล่างนะคะ5นิ้วให้เป็นเส้นลักษณะนี้ต่อมาเรากำหนดความยาวของกางเกงเราเท่าไหร่ ความยาวกางเกงวัด ใต้ขอบนะคะวัดลงมาเลยกำหนดลงมาเท่าที่เราต้องการนะคะ เราต้องการความยาวกางเกงเท่าไหร่กะเลยนะคะ กะเลย นี่ค่ะ กำหนดความยาวกางเกงเท่าไหร่เรากะเลยเราขีดเส้นเลยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ อย่าลืมนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดเข้าไป5นิ้วแล้วขีดเส้นเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะ ความยาววัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดนะคะต้องการความยาวเท่าไหร่เรากะไว้เลยนะ ต่อมา เราจะมาหาเป้ากางเกงเป้ากางเกงหาร2นะคะตัวนี้เป้ากางเกง27นิ้วครึ่ง วัดใต้ขอบนะคะ หาร2เลยค่ะ27นิ้วทับสายวัดอย่างนี้นะนี่ค่ะ ได้ 13.75 ก็คือ13นิ้วกับ1กระเบียดนะคะวัดลงมาจากเส้นเอวเท่ากับ รอบเป้าหาร2วัดลงมานะคะเป้าหาร2ติ๊กเข้มๆยังไม่ต้องใช้นะคะ วัดย้อนขึ้นมา5นิ้วค่ะจากจุดนี้วัดขึ้นมา5นิ้วค่ะติ๊กเอาไว้นะคะเส้น5นิ้วที่เราติ๊กเอาไว้นะคะขีดเส้นเลย ขีดเส้นออกไป เส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพกจากเส้นสะโพกและเส้นเป้าที่เราหาร2แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งก็คือหาร2 5นิ้วแบ่งครึ่งได้2นิ้วครึ่งขีดเส้น ยาวออกไปขีดยืดออกมาถึงด้านหน้าเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเส้นเป้าจริงนะคะ อันนี้ไม่งงนะไม่งงนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ตัวอ้วนการยื่นเป้าการหาเป้าวัดขึ้นมาเพื่อนๆไปดูที่ EP 233นะคะจะทำ ไม่เหมือนกันนะคะจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ตัวอ้วนแล้วก็มีหน้าท้องยื่นนะคะไปดูที่ EP 233นะคะต่อมาตรงส่วนเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะต่อมาเราจะมาหาเส้นสะโพกนะคะ เส้นสะโพก บวกหลวมก่อนแล้วค่อยหารนะคะบวก2นิ้ว บวกหลวม2นิ้วเรียบร้อยแล้วหาร4เลยสะโพกตัวนี้38นิ้วบวกหลวม2นิ้วได้40หาร4ได้10นิ้ววัดจากเส้นกลางหน้าออกไป10นิ้วในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะแล้วตีเส้นหาเส้น เป้าให้เป็นมุมฉากให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาการยื่นเป้าหน้านะคะตัวนี้เป็นกางเกงใส่ทรงหลวมจะยื่นจากเส้นหน้าชิ้นหน้าออกมา1 นิ้วครึ่งค่ะติ๊กเอาไว้คนอ้วนจะยื่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ติ๊กเอาไว้จากเส้นเป้ายื่นหน้าหาเส้นสะโพกนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2นะคะเราวัดว่าได้เท่าไหร่แล้วเราหาร2เลยนะคะติ๊กเอาไว้ ตีเส้นขนานลงไปถึง ขากางเกงนะคะ ตีเส้นตรงนะคะตีเส้นตรงอย่าให้เบี้ยวนะคะ ตีลงไปถึงด้านล่างถึงขึ้นมาถึงด้านบนเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเป็นเส้นนำที่เราจะไปตัดกางเกงเวลาเราไปวางผ้าเราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นนำ จะไม่ทำให้กางเกงเราขาบิดขาเบี้ยวนะคะเส้นนี้สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ต่อมาเราจะมาโค้งเป้าหน้านะคะ จากมุมฉากตรงนี้นะคะวัดขึ้นมา2 เซนหรือ3กระเบียดนะคะไม่ถึง1 นิ้ว2 เซนกับ3กระเบียดเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มุมตรงนี้ แล้วเราโค้งเป้าหน้าเลยนะคะเป้าตรงนี้นะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของชิ้นหน้าวัดจาก เส้นกลางหน้าเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปเลยครึ่งนิ้วค่ะ วัดเข้าไปครึ่งนิ้วปรับเส้นเอวลงมาครึ่งนิ้วเช่นกันนะคะครึ่งนิ้วให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ จากเส้นที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วปรับลงมาครึ่งนิ้วให้เป็นเส้นแบบนี้นะขีดหาเส้น สะโพกนะคะปรับเอวด้านหน้าเข้ามานะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ในส่วนของ เอวด้านบนเราจะใส่ยางยืดฉะนั้นชิ้นหน้าเราตีขึ้นไปเส้นตรงหา เส้นเอวที่เราขีดลงมาเลยนะคะนี่ค่ะตีเส้นตรงเลยไปเลยค่ะเพราะว่าเราจะใส่ยางยืด นะคะเราจะใส่ยางยืดนะคะพอเราขีดเส้นแบบนี้เลยเสร็จแล้วตีเส้นเอียงแบบนี้นะคะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังนะคะยื่นเป้าหลัง จากเส้นเป้ายื่นหน้า วัดออกมา2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่งนะคะ วัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะนี่ค่ะ จากเส้นกลางหน้า นะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะ ก็จะใช้สีแดงนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะ จะได้เห็นเป็นเส้นต่างกันจะได้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆไม่ต้องไปดูกระดาษตรงนี้นะคะเพราะว่ากระดาษก้อยแหว่งไปนะคะ วัดจากเป้ายื่นหน้าออกมานะคะ2 นิ้วครึ่งในส่วนของยื่นเป้าหลังนะติ๊กเอาไว้แล้ววัดลงมาครึ่งนิ้วติ๊กเอาไว้วัดจากเส้นกลางหน้าเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะแล้วขีดเส้นนะคะ ตีเส้นแบบนี้นะคะนี่เลยนี่ค่ะ ตีเส้นแบบนี้นะ จากเส้น เอวชิ้นหน้านะคะจากเส้นเอวชิ้นหน้าที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะวัดจากชิ้นหน้าเข้าไป1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งวัดเข้าไปเลยค่ะ1นิ้วครึ่งนะคะจากจุดนี้นะ1นิ้วครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นหาเส้นเป้านะคะ ชิ้นหลังขีดหาเส้นเป้าลึกนะคะ ขีดสูงขึ้นมาด้านบนไว้ก่อนนะนี่ค่ะชิ้นหลังขีดหาเส้นเป้าลึกชิ้นหน้าขีดหาเส้นสะโพกตรงนี้เพื่อนๆอย่าสับสนนะคะอย่าสับสนนะการขีดเอียงชิ้นหน้าขีดหาเส้นสะโพกนะคะชิ้นหลังขีดหาเส้นเป้าลึกนะคะต่อมาเราจะมาโค้งเป้าของชิ้นหลังนะคะเป้าหลังนะเหมือนเดิมมุมฉากตรงนี้วัดทะแยงมา3กระเบียดหรือ2เซนตัวเลขตัวเดียวกันนะคะจุดนี้ประมาณนะคะ3กระเบียดหรือ2เซนนะคะ ตัวเลขตัวเดียวกัน โค้งเลยค่ะวางนะคะเลื่อนหาให้วางจากจุดเส้นสะโพกนะคะ จากเส้นนี้เส้นสะโพกนะ นี่เลย วางให้ได้ระดับก่อนนะเราโค้งเป้าหลังเลยค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเช็คเป้าตัวนี้27นิ้วครึ่ง เช็คด้านหน้าก่อนนะคะตั้งสายวัดเลยนะคะตั้งสายวัดเลยนี่ค่ะ ตั้งเลยนะคะ ถึงชิ้นหน้าที่เอวเราปรับมาว่ากี่นิ้วหยิบเอาไว้นะคะแล้วมาต่อเริ่มจากชิ้นหลังเลยค่ะวนตามเส้นสีแดงที่เราโค้งนะคะ วนเลย27นิ้วครึ่งถึงตรงไหนเราติ๊กตรงนั้นนะคะ เป้าของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใช้ของตัวเลขของเรานะคะ27นิ้วครึ่งถึงตรงนี้ติ๊กเลยนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือใช้ตัวเลขของเรานะคะในส่วนของเป้านะ เราได้เสร็จแล้วเรียบร้อยตรงจุดนี้ต่อมาในการหาสะโพกชิ้นหลังนะคะ สะโพก หาร4ได้10สะโพก40บวกรวมแล้วนะสะโพก38นิ้วบวก2นิ้วนะคะบวก2นิ้วได้40แล้วหาร4ได้10นิ้ววัดจากเส้นสีแดงออกไปเท่ากับสะโพกที่เราหาร4ตัวนี้นะคะเป็นกางเกงใส่สบายเราบวกหลวมก่อนแล้วค่อยหารจะไม่มีการเถิบออกไปอีกแล้วนะ ไม่เหมือนกางเกงใส่พอดีเชฟนะคะที่ว่าเราไม่ต้องบวกเฉพาะชิ้นหลังอะไรประมาณนั้นแต่ตัวนี้เราบวกหลวมก่อนแล้วค่อยหารเป็นกางเกงใส่สบาย หลวมบวกเสร็จแล้วเรียบร้อยหารสีวัดจากเส้นสีแดงอย่าวัดผิดนะคะเส้นดินสอนี่เป็นของชิ้นหน้านะเราต้องเริ่มวัดจำนวนที่เราหารสีแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้นะวัดออกมาเท่ากับ สะโพกที่เราบวกหลวมหารสีแล้วเรียบร้อยติ๊กเอาไว้แล้วตีเส้นนะคะ ตีเส้นตรงลงไปหาเส้นเป้าให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของเอวชิ้นหลังนะเอวชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าเราตีตรงถูกต้องไหมชิ้นหลังเราจะให้เนื้อผ้าในส่วนของเอวเขามีเนื้อผ้าออกมาเยอะเพื่อที่จะได้ใส่ยางยืดเวลาเราใส่เราจะได้มีเนื้อผ้าเวลาดึงออกจะได้กว้างๆเราจะได้ใส่ง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่ซิปเนาะในส่วนของกางเกงฉะนั้นตรงชิ้นหลังเราตีตรงขึ้นมาแบบนี้เนื้อผ้าไม่พอมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเราตีตรงมันจะได้เส้นนี้ถูกต้องไหมคะประมาณนี้อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ขีดให้ดู มันจะน้อยนิดทีนี้เราจะเผื่อเราจะบวกของในส่วนของชิ้นหลังออกไปอีกประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้ววัดออกไปเลยค่ะจากเส้นนี้จากเส้นตรงวัดออกไปเลยค่ะ1นิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะคะเราจะใช้เส้นนี้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งหา ขีดแบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังนะชิ้นหน้าเราใช้เส้นตรงชิ้นหลังก็จะประมาณนี้ค่ะเราต้องการให้มีผ้าตรงชิ้นหลังตรงเอวนะเขาเยอะหน่อยแต่ถ้าเราตีตรงของในส่วนของชิ้นหลังตรงมาแบบนี้สะโพกเขาก็จะเหลือเยอะ มันจะหลวมเยอะเราต้องการแบบว่าใส่แบบสวยหน่อยไม่แต่ว่าให้หลวมแบบโครงเคลงนะคะแบบนี้นะเพื่อนๆไม่งงนะใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดแบบนี้นะคะ ก็จะรูปทรงแปลกๆนิดนึงพอเราโค้งเสร็จนะคะในจุดของเอวกับสะโพกนะคะเราก็จะตีเส้นจากเส้นเป้าที่เราได้แล้วนะคะตีเลย แบบนี้นะคะแบบนี้ นะเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของด้านบนการขีดสะโพกขีดเอวต่อมาเราจะมาทำในส่วนของปลายขาปลายขาเขาจะเล็กๆนะคะปลายขาเขาจะเล็กๆเพื่อนๆวัดปลายขาเพื่อนๆได้เท่าไหร่ตัวนี้ของลูกค้าที่วัดมาให้ เขาบวกรวมให้เรียบร้อยแล้วอยู่ที่15นิ้วนะคะ15นิ้วเราจะคำนวณในส่วนของขา ชิ้นหน้าก่อนชิ้นหลังเราค่อยมาทำทีหลังนะคะชิ้นหลังเราค่อยมาทำทีหลังปลายขา15นิ้วหาร2นะคะ15นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ใช้ตัวเลขของเราตัวนี้15นิ้วหาร2นะคะ พับสายวัดเลยนะคะก็จะได้7นิ้วครึ่ง ก็จะได้7นิ้วครึ่งชิ้นหน้าลบ1นิ้วนะคะ7นิ้วครึ่ง ลบไปอีก1นิ้วจะเหลืออยู่ที่6นิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้ชิ้นหน้าขาปลายขาของชิ้นหน้าจะอยู่ที่6นิ้วครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งเสียเราจะให้ออกข้างละเท่าๆกัน6นิ้วครึ่งออกข้างละเท่าๆกันก็คือ3นิ้วกับ1กระเบียดนะคะติ๊กเอาไว้เลยนี่คือเส้นกลางตรงนี้สำคัญวางไว้ตรงกลางนะคะ3นิ้วกับ1กระเบียดจากข้างตรงนี้ออกมานะคะจากตรงนี้มาคือ6นิ้วครึ่งนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เข้มๆนี่คือปลายขาของชิ้นหน้านะคะจำนวนความกว้างของชิ้นหน้าต่อมาเราลบของชิ้นหน้าไปแล้วด้านหลังเอาง่ายๆเลยนะคะคือขาเราไม่ผิดแน่นอนจากจุดชิ้นหน้าเนี่ย ที่เราติ๊กเอาไว้เข้มๆวัดออกมาเลย1นิ้วข้างละ1นิ้วขาด้านในวัดออกมา1นิ้วชิ้นหลังนะจากด้านหน้าเราก็วัดออกมา1นิ้วทีนี้เรามารวมกันซิว่าได้15นิ้วไหมระหว่างขา ชิ้นหลังกับขาชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังสีแดง นะคะชิ้นหน้าเส้นดินสอเอาทำไปเลยนะคะจากเส้นดินสอจุดนี้มาของก้อยนะ6 นิ้วครึ่ง6 นิ้วครึ่งแล้วมาต่อจากจุดนี้นะคะ ถึงเส้นสีแดงก็คือ15 นิ้ว ทำวิธีนี้ปลายขาเราจะไม่หายนะคะ ไม่งงนะ ชิ้นหน้าลบ1 นิ้ว ชิ้นหน้าหาร2รอบปลายขาหาร2ได้เท่าไหร่แล้วนำมาลบ1 นิ้ว นะคะชิ้นหลังรอบปลายขาหาร2ได้เท่าไหร่แล้วมาบวก1 นิ้วนะคะอันนี้ปลายขาได้เรียบร้อยก็ไปต่อนะก็ไปต่อนะคะ โค้งในส่วนของเป้าชิ้นหลังชิ้นหน้าก่อนละกันนะคะ นี่ค่ะชิ้นหน้าใช้ไม้บรรทัดโค้งวางนะคะขากางเกงตัวนี้เขาเล็กนะนี่ค่ะ โค้งหาปลายขาที่เรากำหนด นะคะต่อมาชิ้นหลังใช้เส้นสีแดงนะคะจากจุดนี้ นี่ค่ะวางเลยนะคะนี่เลยโค้งแบบนี้เลยค่ะนี่เลย อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะคือปากกาสีแดงนะคะ ดินสอสีแดงต่อมาในส่วนของ นี่ค่ะ ด้านข้างวางไม้บรรทัดนะคะเพื่อนเห็นไหมนี่ค่ะจากเส้นนี้ให้เขาสมูทกันนะจุดสะโพกกับเส้น เป้านะคะขีดลงไปเลยนี่ค่ะ นะคะ เห็นไหม ทีนี้เราก็จะวัด จากข้างตรงนี้ออกไป1 นิ้ว1 นิ้วเราก็ขีดขึ้นมาเลยในส่วนของขานะนี่ค่ะ คร่าวๆนะคะประมาณ แล้วก็ขีดเลยนะคะจากจุดนี้นะ นี่ค่ะ ในส่วนของขากางเกงนะ ตรงด้านหลังตรงชิ้นหลังเนี่ยเขาจะแปลกๆตรงนี้เราเกาเส้นให้เขาสวยหน่อยนะนี่ค่ะ นี่เลยนี่ค่ะ เราก็จะได้กางเกงเอวยางยืดขาเล็กๆนะคะขาเดฟอะไรประมาณนั้น ในส่วนของขากางเกงนะคะก็เสร็จแล้วได้จำนวนเท่ากับที่เราต้องการแล้วในส่วนของรอบปลายขาคือ15 นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่เราก็ใช้ตัวเลขของเราทีนี้เพื่อนๆส่วนมากจะมีปัญหานะคะขาด้านใน ขาชิ้นหลังกับชิ้นหน้าไม่เท่ากันตัดปัญหานะคะแต่ถ้าเป็นช่างแล้วอ่ะส่วนตัวก้อยจะไม่ปรับก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็คือใช้วิธีเย็บเวลาเราตัดขากางเกงอ่ะด้านหน้าด้านขาของชิ้นหน้าจะยาวกว่าด้านหลังอ่ะ ครึ่งนิ้วประมาณครึ่งนิ้วอาจจะไม่ถึงครึ่งนิ้วดีอันนี้เช็คนะคะอันนี้ส่วนเช็คในส่วนของขากางเกงชิ้นหน้าก่อนนะนี่ค่ะถึงเป้านี่15 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็มาเช็คชิ้นหลังเลยอันนี้ก็จะอยู่ประมาณที่15 นิ้ว ชิ้นหลังจะสั้นกว่าชิ้นหน้าประมาณครึ่งนิ้วหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นช่างเขาจะไม่ปรับแล้วเขาจะเย็บแบบนั้นเลยเพียงแต่ใช้ด้านที่เหลือนะไว้ข้างล่างเวลาเราเย็บฟันจักจะขยุ่มผ้า ขยุ้มผ้าด้านล่างให้เสมอกับด้านบนทีนี้ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ ทำไม่ได้แล้ว ไม่สวยละเย็บยังไงก็ไม่ได้เราก็ใช้ปรับขากางเกงเอาก็คือเราเช็คของส่วนของชิ้นหลังเลยนะปรับขึ้นนะคะไม่ต้องปรับลงนะเราปรับขึ้น เราใช้ของด้านหลังเป็นหลักเลยนะคะวัดเลยจากขากางเกงมาหาเป้าตรงนี้ของชิ้นหลังวัดว่าได้เท่าไหร่ นะคะ แล้วเราก็เช็คของด้านหน้าเลยให้เท่ากันนะคะให้ได้เท่ากันนี่ค่ะเรามาปรับในส่วนของขา ชิ้นหน้าขึ้นประมาณ ไม่ถึงครึ่งนิ้วดีเนี่ยปรับขึ้นตัดปัญหาขากางเกง จะได้เท่ากันนะแล้วก็ขีดเอียงตรงนี้ นะคะ สีแดงตรงนี้ก็เป็นชิ้นหลังนะคะเวลาไปเย็บจะได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือเราตัดปัญหาคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับมือใหม่นะคะอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาหลักหรอกวิธีเย็บก็อย่างที่ก้อยบอกนะคะให้ใช้ส่วนที่ยาวที่เหลือประมาณครึ่งนิ้วให้อยู่ด้านล่างเวลาเราไปเย็บนะฟันจักรจะได้ช่วยตรงนี้ได้นะคะต่อมาการทำขอบตรงนี้นะคะและการตัดต่อนะคะมันจะมีอีกแบบหนึ่งถ้าเรายื่นแพทเทิร์นในตัวของขอบกางเกงขึ้นมาที่จะพับขอบไปในตัวมันก็จะทำให้เราเปลืองผ้านะคะอันนี้ลูกค้าจะไปทำขายเขาต้องการตัดต่อนะขอบตัดต่างหากเราก็คำนวณขอบเลยนะคะตัดขอบกางเกงตัวนี้ผ้าเราจะไม่ตัดจำนวนเท่าเอวของเราเราจะตัดจำนวนของที่แพทเทิร์นที่เราสร้างนะคะวัดชิ้นหลังก่อนเลยนะคะวัดชิ้นหลังคือเส้นสีแดง วัดว่ากี่นิ้วนะคะตัวนี้10 นิ้วครึ่งนะคะวัดว่ากี่นิ้วแล้วก็มาวัดต่อรวมกับชิ้นหน้าเส้นดินสอคือชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้20 นิ้ว10 นิ้วนี่คือครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งตัว เราทบสายวัดเลย เราทบสายวัดเลย ทั้งหมดทั้งมวลเราจะตัดอยู่ที่40 นิ้ว นะคะทีนี้เราก็กำหนดความกว้างของ กระดาษยางยืดว่าเราต้องการอันนี้ก็ทำไปแล้วนะอันนี้ก็ทำไปแล้วเพราะก็ทำไปคลิปหนึ่งแล้วค่ะเพียงแต่ว่าก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูเพราะว่ารับปากแล้วว่าจะทำให้ดู ก็20 นิ้ว นะคะ20 นิ้ว ตรงนี้เป็นสันทบ นะคะ ยางยืดจะทำใหญ่อยู่ที่1 นิ้วครึ่งขอบนะคะทบกระดาษเข้าไปเลยทบกระดาษ แล้วก็หากระดาษ เราต้องการยางยืดใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่เรามียางยืดความใหญ่ของยางยืดอยู่ที่เท่าไหร่เราก็กำหนดเลยนะตัวนี้ทบเข้ามาเลยค่ะ นะคะทบเข้ามาเลย ตัวนี้ลูกค้าต้องการขอบยางยืดความใหญ่อยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะทบกระดาษเลยนะ วัดตรงสันทบ1 นิ้วครึ่งเลยค่ะ1 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะแล้วขีดเส้น เลย ตรงนี้จะเป็นสันทบเวลาเราวางผ้าเราจะไปวางสันทบนะคะ วัดเมื่อกี้เราวัดได้20นิ้วถูกต้องไหมคะ20นิ้วเราถึงไหนเราก็กะเลยนะคะ นี่เลยอันนี้ก็เผื่อเย็บตรงนี้จะตัดต่อนะคะ ตรงนี้จะเผื่อผ้านะคะตรงเส้นดินสอที่ก้อยขีดเอาไว้เราจะเผื่อผ้าเพื่อที่จะไปพับเก็บในส่วนของเอวกางเกงนะ อันนี้จะทำแบบง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะนี่ค่ะอันนี้กิ้งออกมา อันนี้จะตัดต่อนะคะ อันนี้เราเวลาระวางผ้าระวางเต็มนะคะชิ้นนี้อันนี้ก็เป็นสันทบที่เราจะ ใส่ยางยืดนะเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้เราจะวางทบผ้านะคะวางทบผ้าไม่งงนะนี่ค่ะเวลาเรากาง จะวางผ้าเรากางกระดาษออกมาเราจะวางทบผ้าแบบนี้เดี๋ยวก็จะวางให้ดูเพื่อนๆมือใหม่งงนะ เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูนะคะ จะวางให้ดูนิดนึง การวางผ้าตัดขอบนะ ชิ้นนี้แล้วกัน ไหนๆก็ทำละ อันนี้เป็นผ้าสมมติว่าเป็นผ้าของเราที่จะนำมาตัดกางเกงนะคะ ตรงชิ้นนี้นะ กางผ้าออกมา นี่ค่ะระวางทบ นี่ค่ะ ขอบที่เราขีดเมื่อกี้นี่ค่ะวางทบตรงนี้ นะคะวางทบเลยสันทบตรงนี้เราก็จะได้ขอบกางเกงตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดให้ดูนะคะเพียงแต่ว่าก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนี่ค่ะตรงสันทบแล้วก็วางตรงทบผ้าที่เราทบเข้ามานี่ค่ะ แล้วก็ตัดเต็มนี้เลยนะคะตัดเต็มตรงนี้เราก็เผื่อแล้วเผื่อเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตัดตามนี้เลยนะคะอันในการทำขอบนะพอเราตรงที่สันทบเราก็กางผ้าออกมาเราก็จะได้ ขอบเอวตรงนี้มันจะความกว้างก็จะอยู่เท่าสะโพกอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเราค่อยไปตัดยางยืดให้เท่ากับจำนวนเอวของเรา เวลาเราจะร้อยยางยืดนะ สมมุติว่าเอวเรา28นิ้วนะคะเราก็ลบไปสัก5นิ้ว ลบไป5นิ้วตัดยางยืดนะคะเอว28ลบไป5นิ้วนะคะตัดยางยืดอ่ะ การใส่เอวยางยืดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างกางเกงขอบเอวยางยืดขาเล็กๆขาเดฟนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยลงให้ดูทุกวันเพื่อนๆขาถ้าอยากได้กระเป๋านะ ก็จะทำกระเป๋าให้ดูก้อยลืมบอกไปขอโทษทีนะเดี๋ยวทำกระเป๋าเลยนะขอโทษที วัดจากชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆขาชิ้นหน้านี่เลยนะเดี๋ยวก้อยขอแก้นะ อันนี้ตะเข็บของชิ้นหน้าวัดจากเส้นเอวลงมา1นิ้วนะคะจากจุดนี้ลงมา1นิ้ว ปากกระเป๋าก็กว้างประมาณ6นิ้วก็คือล้วงแบบสบายๆนะคะก้นกระเป๋าจะลึกอยู่ประมาณเส้น เป้านะคะแล้วก็แค่ร่างขึ้นมาประมาณนี้นะคะในส่วนของกระเป๋านะ อันนี้เราใช้ดุลพินิจของเราในการวาดกระเป๋านะคะนี่ค่ะ เราก็ไปลอกกระเป๋าใส่กับตะเข็บข้างของชิ้นหน้านะ อันนี้ไม่งงนะ วัดลงมา1นิ้วปากกระเป๋ากว้างประมาณ6นิ้วไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะไม่ใช่ตัวเลขบังคับอันนี้คือประมาณสากลก็จะประมาณ6นิ้วถ้า7นิ้วมันก็จะลึกมันก็จะกว้างไปมันก็จะทำให้เราล้วง ใส่ของล้วงอะไรของล้วงได้อะถ้าเกิน6นิ้วอะนะอันนี้ไม่งงนะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ